สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 24 ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ สิ่งนี้ขอเสนอเทนฮากชื่อฮอยลุนด์สุดฮึกเหิมบู๊ทีมเก่าโคเปนเฮเกนนะ โดยกันที่ทางด้านของทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์นะฮะมองว่ารัสมุสฮอยลุนกองหน้าของทีมจะมีแรงกระตุ้นสูงปรี๊ดในการลงสนามดวลทีมเก่าโคเปนเฮเกนในครั้งนี้โดยแมนยูจะลงเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 โดยการเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดดวลกับโคเปนเฮเกนทีมกำลังจากเดนมาร์กวันอังคารที่ 4 ตุลาคมนี้ โดยที่ 2 นัดแรกทัพปีศาจแดงยังไม่มีคะแนนจากการปราชัยทั้ง 2 นัดคนที่ถูกจับตามองมากที่สุดในเกมวันอังคารนี้น่าจะเป็นของรัสมุสฮอยลุนที่จะได้เจอทีมเก่านะฮะโคเปนเฮเกนซึ่งเคยเล่นให้กับทางช่วงเริ่มต้นของอาชีพการย้ายเข้าสู่สตอร์มกราชและก็อาตาลันตาในเวลาต่อมานะโดยเทนฮากได้กล่าวถึงการดวลทีมเก่าของฮอยลุนนะว่าเขาเติบโตมากับสโมสรนี้และเขาจะมีแรงกระตุ้นสูงอย่างแน่นอนเขาจะแสดงมันออกมาในทางที่ถูกต้องและความสมดุลที่ถูกต้องสำหรับทางฮอยลุนนั้นยิงให้กับแมนยูไปแล้วมากถึง 3 ประตูซึ่งทั้งหมดนั้นมาจากการเล่นในแชมเปี้ยนลีกในขณะที่ในเกมพรีเมียร์ลีกนั้นยังไม่มีสกอร์ในเวลานี้เอาเป็นว่างานนี้นะผมเทนฮากก็เชียร์นะฮะฮอยลุนกลับมาระเบิดฟอร์มตีนแตกอย่างแน่นอนเรามาดูข่าวจอมานกันครับอะไรยังไงดาโลดหวังผีมั่นใจขึ้นหลังเค2เกมรวดโดยดิเอโก้ดาโรดแบ็คขวาของทางแมนเชสเตอร์นะฮะหวังว่าทีมจะรักษาความมั่นใจและก็โมเมนตัมที่ดีหลังจากที่คว้าชัยในลีกได้2นัดติดต่อกันโดยปีศาจแดงมีคิวเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือกับทางโคเปนเฮเกนในศึกแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม A นัดที่ 3 คือวันอังคารนี้โดยผลงาน2นัดแรกของทีมดังของแมนเชสเตอร์นั้นต้องเจอการปราชัยทั้งหมดนะโดยในการแถลงข่าวก่อนการลงสนามเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาดาโรดนั้นถูกเลือกมานั่งเคียงข้างเอริก เทนฮากซึ่งแบ็คขวาชาวโปรตุเกสกล่าวถึงเกมวันอังคารนี้ ผมคิดว่าทุกๆเกมสำหรับพวกเราก็คือโอกาสที่จะแสดงให้เห็นนะว่าพวกเราสามารถที่จะสร้างความมั่นใจและก็โมเมนตัมได้เมื่อคุณชนะมันก็เป็นเรื่องง่ายกว่าในการจะคว้าความมั่นใจและเมื่อคุณไม่ได้ลงเล่นในเกมแบบที่ต้องการคุณก็ต้องหาทางเอาชนะให้จงได้พวกเราแสดงให้เห็นคุณภาพในเรื่องนั้นและพวกเราต้องมาใช้ชนะเหล่านั้นสร้างโมเมนตัมในครั้งนี้นอกจากนั้นฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสยังได้กล่าวถึงทางเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันตำนานของแมนยูที่เพิ่งจะล่วงลับไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยก่อนอื่นเลยนะถือว่าเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่เมื่อคุณพิจารณาไปยังการทำประตูมากมายของทางเซอร์บ๊อบบี้และมันก็เกี่ยวโยงกับเรื่องราวของพวกคุณผมโชคดีเป็นอย่างมากที่ได้รู้จักเขาไปที่นั่นห้องแต่งตัวของสโมสรเสมอหลังจบเกมและยังเป็นสัญลักษณ์บนอัฒจันทร์ของสโมสรซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราเองต้องมองย้อนกลับไปและก็พิจารณาหากตำนานเช่นนี้เคยคว้าแชมป์รายการที่ดีที่สุดมาครองได้พวกเราก็ต้องเจริญรอยตามก้าวย่างเหล่านั้นอย่างแน่นอนนะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงแมนยูเจอคู่แข่งลิเวอร์พูลส่งแมวมองตามเช็คฟอร์มกองหลังสปอร์ติ้งนะ โดยลิเวอร์พูลนะครับส่งแมวมองเพื่อจะเช็คฟอร์มของกอนซาโร อินาซิโอกองหลังสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ต้องแย่งกับทางแมนเชสเตอร์ที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันโดยแมนยูติดตามผลงานของดาวเตะไว้ชองปรายนี้มานานแล้วอย่างไรก็ตามล่าสุดทางเดอะมิเรอร์ระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลนั้นก็เป็นอีกทีมที่สนใจจะคว้าตัวลายเซ็นของอินาซิโอนะโดยทีมของเจเกนคอฟส่งแมวมองมาตามดูฟอร์มของอินาซิโอระหว่างที่เขาไปรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสในช่วงพักเบรกทีมชาติครั้งล่าสุดโดยแมวมองลิเวอร์พูลเข้าร่วมชมเกมที่โปรตุเกสเอาชนะบอสเนียและก็ทางด้านของเฮอร์เซโกวีนาไป 5-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเกมดังกล่าวเนี่ยอินาซิโอทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเมื่อจับคู่กับโรเบน ดิอาสเซนเตอร์แบ็กแมนเชสเตอร์ซิตี้ปารีสแซงต์แชร์แมงก็สนใจอินาซิโอเช่นเดียวกันแต่ทางสปอร์ติ้งไม่อยากจะขายแข้งรายนี้ออกไปกลางฤดูกาลโดยมีการระบุเลยนะว่าอินาซิโอมีค่าสัญญาอยู่ที่ 52 ล้านปอนด์เขาเข้าร่วมกับอะคาเดมี่ของสปอร์ติ้งตั้งแต่อายุ 8 ขวบก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และก็ลงเล่นให้กับสโมสรไปแล้วมากถึง 133 นัดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในครั้งนี้นั่นเองครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูข่าวต่อมากันครับสื่อระบุมือขวาเทนฮากไม่โยกคุมทีมอาแจ็กโดยทางเดอะมิเรอร์นะฮะสื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวนะว่ามิเชลฟันเดอร์กากมือขวาของเอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์นั้นจะยังคงอยู่กับสโมสรต่อไปหลังถูกโยงกับทางอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมสโมสรจากทางฮอลแลนด์ตัดสินใจแยกทางกับมอริสสไตน์จากผลงานสุดย่ำแย่ไม่ชนะใครมา 8 เกมติดต่อกันโดยเฉพาะในเกมลีกที่แพ้มาแล้ว 4 เกมติดหล่นไปอยู่อันดับที่ 17 ของตารางคะแนนหรืออันดับรองบ๊วยของตารางคะแนนแล้วโดยมีการรายงานข่าวนะว่าฟันเดอร์กากเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะอาจจะเข้ามารับตำแหน่งนายใหญ่ของสโมสรไปจนจบฤดูกาลนี้แต่สื่อแดนผู้ดีเปิดเผยได้ว่ายักษ์ใหญ่จากแดนกังหันอาจจะไม่ทาบทามฟันเดอร์กากเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นให้ความมั่นใจว่าจะอยู่กับทางแมนยูต่อไปและไม่สนใจจะรับงานนี้โดยปัจจุบันเฮชวิกมาดูโรนะฮะผู้ช่วยของสไตช์จะทำหน้าที่ชั่วคราวโดยมีการรายงานนะว่าทีมกำลังเจรจากับชอนฟาสชิฟอดีตนักเตะของทีมที่เคยทำงานกับทั้งทีมเยาวชนและก็เป็นผู้ช่วยรวมไปถึงการคุมทีมชั่วคราวให้สโมสรมาแล้วปัจจุบันว่างงานมาตั้งแต่ช่วงปี 2021 หลังแยกทางกับทีมชาติกรีซในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวจอบานกันครับ สื่อโยงเดคีอาหวนคืนแมนยูกันอีกครั้งหลังร่วมโต๊ะกับอดีตเพื่อนร่วมทีมนะโดยการนี้สื่ออังกฤษยังคงตั้งข้อสงสัยว่าทำไมดาบิด เดเคอา นายทวารชาวสเปนจะหวนกลับมาร่วมงานกับแมนเชสเตอร์กันอีกครั้งหรือไม่หลังจากที่โบกมือลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อจบฤดูกาลก่อนและไม่สามารถที่จะหาสโมสรแห่งใหม่ได้โดยมีการรายงานข่าวว่าเจ้าตัวยังคงเล่นให้กับทางทีมชั้นนำในลีกยุโรปต่อไป เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง โดยได้ปฏิเสธข้อเสนอของทีมลีกนอกยุโรปไปหลายแห่ง ซึ่งรวมถึงหลายทีมจากซาอุดิโปรลีกในครั้งนี้กันอีกด้วยล่าสุดทาง DKR ในวัย 22 ปีได้ไปร่วมโต๊ะอาหารจิบกาแฟกับอดีตเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดง 4 คนได้แก่บรูโน่ ฟอร์นันเดส ราฟาเอล วาราน ทอม คีตัน และก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ โดยทางบรูโน่กัปตันทีมแมนยูคนปัจจุบันได้โพสต์ภาพทางอินสตาแกรมวันที่ 23 ตุลาคมพร้อมข้อความนะว่าดื่มกาแฟกับเพื่อนที่เป็นทางเลือกที่ดีเสมอ ซึ่ง DKR ก็ได้มาโพสต์ตอบว่าพลพรรคขณะที่ควรมาต้าอดีตกองกลางชาวสเปนของทีมก็มาโพสต์ว่าเห็นแต่คนดีๆที่โต๊ะนี้ ส่วนแฟนๆหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าอยากจะให้เขากลับไปเล่นให้กับแมนยูอีกครั้งดีกว่านะ เหตุที่ทางสื่อและก็แฟนบอลโยง DKR กับแมนยูอีกครั้งเนี่ยเนื่องจากทางอองเดโอดาน่านายทวันในใหม่นะฮะที่ซื้อตัวจากทางอินเตอร์มิลานยังคงปรับตัวกับลีกใหม่ไม่ได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีก9นัดเสียไปถึง13ประตูเก็บคลีนชีทได้ถึง2นัดขณะที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเฝ้าเสาไปเพียงแค่2นัดเสียไปแล้วมากถึง7ประตูโดยบางนัดก็เล่นพลาดจนมีส่วนทำให้ทีมพ่ายแพ้โดยทั้งบริซาฮาอดีตกองหน้าแมนยูทำหน้าที่เป็นนักวิจารณ์กล่าวเลยนะว่าจากที่ดูฟอร์มตอนนี้ไม่ได้มองว่าโอนาน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีขึ้นกว่า DKR แต่อย่างใดอย่างไรก็ตามถ้าโอนาน่าสามารถเรียกฟอร์มเก่งหรือเล่นให้กับทีมดีขึ้นกว่านี้สัก 20-30% เขาก็จะลดความผิดพลาดต่างๆรวมไปถึงเซฟประตูได้มากยิ่งขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรอาจจะเห็นเขากลับมาอีกครั้งก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงได้กินอะไรแปลกๆไหมกูรูดังเผยพิรุธปมเกลเซอร์ขายหุ้นให้กับทางเซอร์จิมเกิดความล่าช้า โดยงานนี้บอกได้เลยว่าได้กลิ่นตุๆนะฮะเมื่อทางกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาเปิดเผยพิรุธปมตระกูลเกลเซอร์ขายหุ้นให้กับทางเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษเกิดความล่าช้าในครั้งนี้โดยงานนี้นะผมทางริชาร์ดคีนะฮะกูรูฟุตบอลช่องวีอิงสปอร์ตออกมาเผยความพิรุธปมตระกูลเกลเซอร์ขายหุ้นสโมสรปีศาจแดงแมนยูจำนวน 25% มูลค่ากว่า 1,400 ล้านปอนด์หรือประมาณ 62,048 ล้านบาทให้แก่เซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษเกิดความล่าช้าอย่างน่าสงสัยโดยเป็นที่เข้าใจกันนะว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยประกาศพร้อมขายปีศาจแดงตั้งแต่พฤศจิกายนปีก่อนนะฮะและมหากาพย์ใกล้จะได้ข้อยุติแล้วเนื่องจากชีคทามินบินอามัชบินคาริฟาอัญชนีแห่งกาตาร์เองก็ประกาศถอนตัวเนื่องจากว่าไม่สามารถตกลงตัวเลขเม็ดเงินสำหรับทางการเทคโอเวอร์สโมสรแบบ 100% ได้และเป็นทางเซอร์จิมแรดคลิฟที่เข้าวินแทนที่ในครั้งนี้จากการขอซื้อหุ้น 25% ตามที่หลายสื่อในอังกฤษรายงานออกมาล่าสุดทางริชาร์ดคีออกมาตั้งข้อสงสัยถึงเซอร์จิมแรดคลิฟที่ยังไม่มีการประกาศยืนยันออกมาสักทีจนเขาคิดว่าหรือเดี๋ยวนี้จะเป็นเดี๋ยวที่ลวงเท่านั้นซึ่งริชาร์ดคีก็แสดงเห็นว่ามันมีเหตุผลอะไรที่หุ้น 25% เซอร์จิมต้องล่าช้าเราจะแน่ใจได้ยังไงว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ผมเองสงสัยว่าเซอร์จิมแรดคลิฟจะทนได้กับการที่ตระกูลเกลเซอร์ยังครอบครองสโมสรต่อไปได้อยู่หรอนะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงและข้อสงสัยจำนวน 25% ที่ทางเซอร์จิมได้ซื้อเอาไว้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ